เดี๋ยววันนี้จะพาชมผักหน้าร้านของเรา มีดอกไม้ด้วยนะทุกคน ดอกบัวดินแล้วก็ดอกนั่นน่ะ เสียงอาจจะดังนะ เพราะว่ามันติดถนน นี่จ้ะ ร้านของเราเป็นร้านขายพวกเกษตร เคมีเกษตร มีทุกอย่างเกี่ยวกับเกษตร ประมาณนี้ มีผักมาขายหน้าร้านด้วยทุกคนนี่ ลูกค้าอยากได้ก็หยิบจับขายให้เลย เดี๋ยวพามาชมต้นไม้กัน ดูดอกไม้ก็สวยนะ น่าปลูกนะ น่าปลูกน่าชมเนาะ อันนี้คือดอกบัวดินค่ะทุกคน ดอกบัวดินสีชมพู นี่ค่ะ
ไก่พันไข่เลยจ้า
จ้ะ อร่อยหนึ่งบาท ต่อค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าชา อะไรไม่ใช่ ริบบิ้น ริบบิ้นชาลี เนี่ยมีหลายสี อันนี้สีออกแดงๆ อันนี้ออกเขียว ตัวนี้ก็จะเป็นด่างๆ สวยเนาะ เป็นพุ่มเป็นกอนี่ ทุกคนปลูกง่ายๆ ไว้น่ารักน่ารัก จะติดกันแล้วนี่เห็นไหม ไว้ติดกันก็ไม่ได้ เขาจะไม่สวยมากเลย สวยสวย อันนี้ผักเป็ด ผักเป็ดนี่กินได้ เอาไว้ประดับ แต่ก็กินได้นี่ ผักเป็ด ผักเป็ดไทย อันนี้ดอก อุ้ย รดน้ำ รดน้ำโดนน้ำนี่ช้ำหมดแล้ว ดอกสาวน้อย สาวน้อยอะไรนะ สาวน้อยเล่นแดดหรือคุณนายตื่นสาย อันนี้ผักเป็ดญี่ปุ่น ตอนนั้นต้นสมุนไพร อันนี้แพเซี่ยงไฮ้ นี่ โอ้ย กอใหญ่เลย ตรงนี้สวยมากเลย สวย แบบนี้ก็กอใหญ่สวยมากเลย จะได้ขยายพันธุ์อีกแล้ว เนี่ย ว่างๆ ทำไว้ลูกค้ามาเห็นก็อยากได้นะ ขายไปเลยดิ ถางกระถาง นี่เห็นไหม อันนี้จะได้ไปทำไว้อีกแล้ว สวย อันนี้ นี่ก็ได้ นี่ดอกคุณนายตื่นสาย สวยๆ เลย ดอกนี้ก็สีสวย สีนี้ก็สวยดีนะ อันนี้ออกส้มๆ อันนี้ออกส้มๆ อันนี้ออกชมพูชมพู นี่สวย สวยมาก สวยมาก เดี๋ยวพาไปชมสมุนไพรทางนี้ นี่ก็เป็นต้นใหญ่ สมุนไพรต้นใหญ่ โอ้ยอะไรนี่ ทำไมเป็นใบอย่างนี้ สมุนไพรมีแมลงหรือเปล่า อันนี้ต้นละ30ค่ะต้นใหญ่แล้ว ขายดีจะหมดแล้วชุดนี้ ต้นละ30ต้นใหญ่ๆ4ต้น100นี่ก็จะเป็นเบี้ยพริก พริกนี่เอายากมากช่วงนี้ พริก ถุงละ10 บาท ก็จะมีผักแพรวผักแพรวก็10 บาทผักแพรวกินดีมีประโยชน์ อันนี้พ่อก้าอะไรเนี่ย น่าจะเป็น ผักกาดกวางตุ้ง ล้มซะ กาดกวางตุ้ง โอ้ รถแรงไปหน่อย หัวทิ่มเลย โดนรดน้ำแรงไปหน่อย ต้องรดค่อยๆเนาะ ต้นพันธุ์เขาต้นอ่อนเนี่ย โอ้ย อันนั้นก็จะเป็นคะน้าค่ะ พอดีลูกค้าสั่งให้เพาะกล้าให้ คะน้าอันนี้ก็จะเป็นขาวปีหรือไงเนี่ย ลืมแล้วเนี่ย กาดขาวปีไหม หรือว่ากวางตุ้งฮ่องเต้ นี่ก็จะเป็น ดอกดาวเรืองค่ะ ดอกดาวเรือง นี่จะมีดอกแล้วต้นใหญ่ก็มี นี่ก็มะเขือ มะเขือก็สวยค่ะกำลังสวยเลย10 บาทอุ้ยมีแพรเซี่ยงไฮ้มาอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ <laughs> ก็จะมีมะละกอ แล้วก็ดอก เนี่ยดอกไม้สวยมากเลย แล้วนั่นก็สมุนไพร อันนี้ก็จะมาดูก้า อันนั้นที่ก้าไอ้นี่ไป อันนี้ก็สลัด อันนี้เรดโอ๊คค่ะลูกค้าสั่งไว้ ก้าให้ลูกค้าอันนี้ก็ คะน้าแล้วก็ปนกับไอ้นี่น่ะ น่าจะเป็นกวางตุ้ง นี่เพาะแครอท baby แครอทไว้แล้วก็ไอ้ อะไรนะ ไอ้ อะไรนะลืม นี่อะไร เมล็ดบีทรูทโอ้ย ลืมชื่อ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้มงคล ขอล้างมือก่อน ขอล้างมือก่อน เวียนหัวไหม อันนี้ก็มีไอ้นี่ ดอกไอ้ต้นไอ้ ใบด่างด้วยนะ อะไรนะ ไอ้ ส้มจี๊ดใบด่าง ส่วนนี้ก็จะเป็นที่เราเพาะเมล็ด ลงเมล็ดเมื่อวาน เห็นไหม แรดิช แรดิช อู้ แรดิชกระเด็นกระดอนเลย แรดิช บนไอ้นี่ จะลองดู จะลองกล้าแรดิชบน ทำไมมันถอนขึ้นมานี่ กล้าแรดิช ในไฮโดรโปนิกดูค่ะทุกคน ว่าเขาจะได้ไหม อันนี้ก็จะเป็นสลัด กล้าสลัดที่เราจะเอาไปลงเนี่ย ใหญ่แล้วเนี่ย เรดโอ๊ก มีเรดโอ๊ก มีฟินเล่ มีฟินกรีนโอ๊กข้างใน อันนี้ผักกาดขาวน้อย ผักกาดขาวน้อย สวย อันนี้ คือกล้าสลัด อันนี้ของอะไรนี่ น่าจะเป็น สลัดแก้ว สลัดแก้ว แล้วก็มี กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก หลายอย่าง อันนี้ ลอยน้ำไว้ อันนี้เติมสารอาหาร AB แล้วค่ะ จะลองคะน้าด้วย ฟินเล่มีเยอะเลย เห็นไหม ฟินเล่เรากำลังสวยค่ะ สวยมากเลย ฟินเล่ ระบบรากแข็งแรงมาก ฟินเล่สวยๆค่ะ อุ้ยน้ำลด เติมน้ำ อันนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊ก กรีนโอ๊ก สวยเหมือนกัน จะได้เอาไปลงน้ำแล้วนี่ ใหญ่มากแล้วนี่ แล้วก็ผักขะแยง แล้วก็มีผักแพรว มีไผ่ที่ทำเป็นไฮโดรด้วย เห็นไหมนี่ มีเรดโอ๊ก แล้วก็มีขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายช่วงนี้ก็จะ ดูแลยากไปหน่อย ถ้าปลูกไฮโดรก็ปลูกได้ ขึ้นฉ่าย เดี๋ยวพาไปชมกระท่อมแม่บี วันนี้ยาวๆเลย ทัวร์ยาวๆเลย ต้นกระท่อมแม่บีสูงแล้วนะ สวยงามมากเลย สูงจะถึงเอวแล้วนี่ สูงถึงเอวแล้วค่ะ เห็นไหม กำลังจะแตกแขนง สวยมากเลย ได้หลายต้นเห็นไหม สูงแล้ว นี่เป็นแม่พันธุ์ได้แล้วด้วย งามมากเลยทุกคน ขอบคุณแม่บีมากๆเลย น้องบี อันนี้ก็บัว บัวดิน ต้นดอกไม้ขยายไว้ โอ้ วันนี้ทัวร์ยาวๆ อุ้ย มา ไอเนี่ยมะละกอกำลังมีดอก สวยงาม ทัวร์ยาวๆเลย ไปแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ